สวัสดีค่ะ นี่คือ Hardy Podcast โดยสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงองค์การมหาชนค่ะ
H R D I Hardy Podcast.
หากว่าจะพูดถึงสิ่งแวดล้อม เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะนึกถึงต้นไม้ ป่าไม้ สายน้ำ หรือว่าอากาศ แต่จริงๆแล้วสิ่งหนึ่งที่ไม่ควรมองข้าม ดินค่ะ ดินคือรากฐานชีวิต สะท้อนถึงความอุดมสมบูรณ์ที่เกื้อกูลกันของธรรมชาตินะคะ ดินดี พืชพันธุ์ก็ดี หากว่าเรามีการจัดการที่ดีและยั่งยืนเนี่ย ดินก็จะเป็นตัวแปรสำคัญในการรับมือแล้วก็แก้ไขกับวิกฤตสภาพภูมิอากาศ รวมทั้งลดก๊าซเรือนกระจกในชั้นบรรยากาศได้ด้วย ติดตามอาจารย์ปองค่ะ อาจารย์ภาคภูมิ ดาราพงศ์นักวิชาการส่งเสริมพัฒนา กลุ่มงานวิชาการและสนับสนุนงานพัฒนา สำนักพัฒนาสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูง องค์การมหาชน อาจารย์ปองคะ พูดถึงดิน จริงๆเรามีความผูกพันเราอยู่กับดิน และที่สำคัญ ดินมีความหมายต่อชาวโลก ไม่งั้นคงไม่ถูกกำหนด ให้วันหนึ่งวันที่เป็นวันสำคัญในอดีตของปวงชนชาวไทย แต่กับวันนี้คำว่าวันดินโลกทำให้เราได้น้อมรำลึกในพระปรีชาสามารถ พระมหากรุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราช บรมนาถบพิตร อาจารย์ปองคิดถึงวันดินโลกอย่างไรบ้างคะ
ครับเรื่องของวันดินโลกนะครับก่อนอื่นก็ต้องสดุดีพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะครับซึ่งท่านนะครับเป็นผู้ที่ทำคุณูปการอยู่กับเรื่องดินเนี่ยครับจนองค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติครับถือหรือที่เรารู้จักกันว่า เอฟ เอ โอ เนี่ยครับก็ได้ยกย่องท่านนะครับแล้วก็มอบรางวัลอันทรงเกียรติให้กับท่านนะครับก็คือท่านได้รับรางวัลนักวิทยาศาสตร์ดินเพื่อมนุษยธรรมครับซึ่งตลอดระยะเวลายาวนานที่ท่านได้ทรงครองราชย์แล้วก็ท่านได้ทำประโยชน์เนี่ยผมคงไม่ต้องอธิบายให้มากความครับก็เป็นที่ประจักษ์กันทั้งชาวไทยและชาวโลกนะครับ
ค่ะ
แต่สิ่งที่ผมอยากจะให้ทุกท่านได้มองลงไปนะครับก็คือในเรื่องของดินเนี่ยเป็นส่วนที่สำคัญอาจจะเรียกได้ว่าเป็นหัวใจนะครับของการปลูกพืชแทบจะทุกชนิดทุกอย่างบนโลกใบนี้เลยนะครับแม้ว่าในปัจจุบันนะครับนวัตกรรมหรือความก้าวหน้าในยุคปัจจุบันเนี่ยเราจะสามารถพัฒนาไปจนถึงขั้นที่ว่าเราปลูกพืชโดยที่ไม่ใช้ดินแล้วนะครับ
ค่ะ
หรือว่ามีวัสดุที่จะทดแทนดินแล้วก็ตามนะครับแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าในพืชส่วนใหญ่นะครับก็ยังจำเป็นที่จะต้องใช้ดินนะครับเป็นส่วนในการเพาะปลูกแล้วก็ให้พืชเจริญเติบโตต่อไปได้อยู่ครับ
ค่ะ คิดว่าในความเป็นดิน ที่จำเป็นต่อทุกๆชีวิตที่เอื้อต่อความเป็นธรรมชาติทุกๆส่วนด้วยเนี่ยนะคะ เราก็คงอยากเห็นดินดีๆค่ะอาจารย์คะ หากว่าจะให้คำนิยามในคำว่าดินดี คือดินที่มีลักษณะอย่างไรคะ
เราจะมองกันสองส่วนนะครับก็คือส่วนที่มองเห็นจากภายนอกแน่นอนครับดินเนี่ยก็คือสามารถเราจะมองเห็นว่าดินเนี่ยมีสีคล้ำนะครับสามารถจับต้องได้สัมผัสได้ว่าดินเนี่ยมีความนุ่มมีความฟูเป็นดินที่มีชีวิตแต่อีกมุมหนึ่งนะครับคือมองลึกผ่านเข้าไปภายในนะครับคือสมบัติที่อยู่ภายในหรือทางวิทยาศาสตร์เราก็อาจจะว่าลักษณะทางเคมีหรือว่าลักษณะภายในเนี่ยดินที่ดีนะครับก็คือดินที่มีธาตุอาหารนะครับธาตุอาหารครบสมบูรณ์เหมาะสำหรับการเจริญเติบโตของพืชแต่ละชนิดซึ่งลักษณะทั้งสองอย่างเนี่ยเมื่อมาประกอบกันน่ะเราก็จะเรียกว่าดินที่ดีและที่สำคัญนะครับดินนั้นน่ะจะต้องมีสิ่งมีชีวิตเล็กๆก็คือจุลินทรีย์ต่างๆที่เป็นประโยชน์ซึ่งจุลินทรีย์ต่างๆเล็กๆที่มีประโยชน์เนี่ยครับมันก็จะช่วยที่จะทำให้นำพาสารอาหารต่างๆนะครับให้กับต้นพืชนะครับทำให้ต้นพืชสามารถที่จะเจริญเติบโตงอกงามออกไปได้ครับผม
นี่เป็นลักษณะทั้งภายนอกแล้วก็ภายในนะคะ แต่จริงๆแล้วนะคะ ในส่วนของภายในที่อาจารย์อธิบายสมบัติภายในของดินที่มีธาตุอาหาร มันก็ไม่ง่ายนะคะ ที่เราจะดูได้ด้วยตาเปล่า เพราะฉะนั้นจะรู้ได้ยังไงคะว่าอันนี้คือดินดี
แน่นอนครับเราไม่สามารถที่จะมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะครับ การที่เราจะทราบว่าดินดีได้อย่างไรเนี่ยเราจะต้องตรวจครับเราจะต้องตรวจวิเคราะห์ดิน ซึ่งการตรวจวิเคราะห์ดินนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับในยุคปัจจุบันนะครับหรือยุค ห้าจี นะครับการตรวจวิเคราะห์ดินเนี่ย ให้ผลดีกับเราอย่างไรนะครับ การตรวจวิเคราะห์ดินเนี่ยจะทำให้เราทราบนะครับว่าลักษณะภายในของดินที่เรามองเห็นเนี่ย มันจะมีปริมาณธาตุอาหารทั้งธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมหรือความอุดมสมบูรณ์ต่างๆแม้กระทั่งจุลินทรีย์ที่มีอยู่ในนั้นมีปริมาณมากหรือน้อยเพียงไร แล้วพอเราทราบเสร็จเนี่ยเราก็สามารถที่จะนำมาประเมินมาตัดสินใจว่าเราจะปรับปรุงดิน ด้วยวิธีอะไรเราจะปรับปรุงดินเสริมธาตุนี้ลดธาตุนี้หรือว่าเติมธาตุนี้ลงไปประมาณเท่าไหร่นะครับซึ่งการตรวจวิเคราะห์ดินเนี่ยเราสามารถตรวจได้ง่ายครับเดี๋ยวนี้เราสามารถตรวจได้ด้วยตนเองแล้วก็ตรวจในแปลงของเราเองได้เลยนะครับซึ่งการตรวจนี้เราเรียกว่าการตรวจในสนามเบื้องต้น
อืม
ซึ่งการตรวจดินในสนามเบื้องต้นเนี่ยปัจจุบันเนี่ยก็มีเขาเรียกว่าชุดทดสอบการตรวจวิเคราะห์ดินในสนามเบื้องต้นหรือที่ภาษาทางวิชาการเขาเรียกว่า Soil Test Kit เนี่ยซึ่งทั้งหน่วยงานราชการแล้วก็หน่วยงานองค์กรเอกชนหรือแม้แต่ภาคสนับสนุนต่างๆนะครับทั้งของในประเทศและก็ต่างประเทศเนี่ยก็มีการสนับสนุนนะครับในเรื่องของการตรวจวิเคราะห์ดินด้วยชุดตรวจดินในสนามซึ่งตรงเนี้ยเกษตรกรเนี่ยสามารถที่จะทราบผลได้เลยนะครับประมาณห้านาทีสิบนาทีนะครับเบื้องต้นนะครับก็จะสามารถที่จะมาประเมินตัดสินใจว่าตอนนี้นะในดินของแปลงของเราเนี่ยสถานการณ์ณตอนนี้ณปัจจุบันเนี่ยมันมีปริมาณอินทรีย์วัตถุมีปริมาณธาตุอาหารหลัก เอ็น พี เค หรือว่ามีความเป็นกรดเป็นด่างอย่างไรเราจะต้องเติมเราต้องเสริมอย่างไรนะครับซึ่งอันนี้มันเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับเกษตรกรในยุคปัจจุบันแล้วนะครับอีกด้านหนึ่งนะครับสำหรับการตรวจวิเคราะห์ดินซึ่งก็เป็นสิ่งที่ทำมาโดยตลอดก็คือการตรวจส่งตัวอย่างดินตรวจดังห้องปฏิบัติการดินและปุ๋ยนะครับซึ่งบางทีเราก็เรียกว่าส่งห้องแลบส่งห้องแลบเนี่ยนะครับอันนี้นะครับก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับเรานะครับที่จะตรวจวิเคราะห์ดินเพื่อจะทราบนะครับว่าปริมาณธาตุอาหารหรือว่าอินทรีย์วัตถุรวมทั้งสิ่งที่เราต้องการรู้ต่างๆนะครับในดินของเราอ่ะมีปริมาณเท่าไหร่แต่ข้อจำกัดมันก็อาจจะมีนิดนึงนะครับในอาจจะเป็นในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับกับระยะเวลาในการส่งตรวจก็มีทางเลือกนะครับให้เกษตรกรเลือกเอานะครับว่าจะเอาทางเลือกแบบที่หนึ่งนะครับทันทีทันใดเห็นชัดเจนนะครับแต่อันนี้อาจจะไม่ละเอียด
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่ก็พอที่จะอนุมานหรือว่าประเมินได้หรืออันที่สองนะครับก็ใจเย็นนิดนึงนะครับส่งตรวจในห้องปฏิบัติการดินและปุ๋ยก็ได้นะครับแต่ก็อาจจะใช้ระยะเวลารอนิดนึงมีค่าใช้จ่ายสูงนิดนึงนะครับเพราะว่าน้ำยาเคมีที่ตรวจในส่วนของส่งห้องปฏิบัติการเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีราคาแพงอยู่อยู่นี้มีทางเลือกหลากหลายนะครับเพื่อที่ทำให้เกษตรกรสามารถทราบนะครับว่าดินในแปลงของเราดีไม่ดีนะครับต้องแก้ไขหรือต้องปรับปรุงอย่างไรครับผม
ค่ะ ก็คงจะเห็นนะคะว่านี่คือสิ่งที่จำเป็นในยุค ห้าจี นะคะว่าการตรวจวิเคราะห์ดินเป็นสิ่งที่จะทำให้เราได้เข้าใจ เรียกว่ารู้เขารู้เรารบร้อยครั้งก็ชนะร้อยครั้งนะคะ เพราะว่าพอรู้ว่ามีธาตุอาหารเหมาะสมกับการปลูกพืชอย่างไร นี่คือส่วนที่มีความสัมพันธ์กันใช่ไหมคะ อาจารย์คะ
ใช่ครับพอเราทราบนะครับว่าดินไม่ว่าจะเป็นการตรวจจากชุดตรวจในสนามหรือว่าตรวจในห้องปฏิบัติการดินและปุ๋ยพอเราตรวจเสร็จแล้วเราก็จะได้ผลการตรวจนะครับซึ่งผลการตรวจเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะเอามาดูนะครับมีการแปลผลการตรวจซึ่งปัจจุบันนี้ครับเราหาข้อมูลได้ง่ายมากเลยนะครับสามารถหาทางอินเทอร์เน็ตหรือว่าหาตำราเอกสารต่างๆมีมากมายนะครับเอกสารอ้างอิงทางวิชาการจะเยอะมากเราก็สามารถเอาผลที่ได้เนี่ยมาเทียบนะครับแล้วก็ศึกษาดูหรืออาจจะปรึกษานะครับกับนักวิชาการนะครับด้านดินและปุ๋ยหรือว่าผู้ที่มีความรู้ในเรื่องของดินและปุ๋ยนะครับก็จะสามารถที่จะวางแผนประเมินการจัดการในแปลงของเรานะครับยกตัวอย่างเช่นอย่างถ้าเราตรวจมานะครับเราพบว่าแปลงของเราเนี่ยมีความเป็นกรดดินเป็นกรดหรือที่ชาวบ้านเรียกว่าดินเปรี้ยวเนี่ยเราจะต้องแก้ไขอย่างไรเราจะต้องเติมปูนขาวหรือเติมปูนโดโลไมต์ไหมหรือว่าเราจะต้องเพิ่มธาตุอาหารอะไรที่จำเป็นลงไปหรือเราอาจจะต้องเพิ่มปุ๋ยคอกลงไปไหมถ้าอินทรีย์วัตถุเราต่ำอะไรเงี้ยหรือว่าบางแปลงนะครับเราตรวจออกมาเราอาจจะพบว่าเออแปลงเราสมบูรณ์มากพอแล้วนี่เอ๊ะแต่ทำไมแปลงของเราทำไมต้นถึงไม่เจริญเติบโตนะครับพืชผักไม้ผลของเราถึงไม่โตเต็มที่ทั้งๆที่เราก็ใส่ปุ๋ยไปปริมาณมากๆทุกปีอ่าเราอาจจะพบว่าแปลงของเราอาจจะมีความเป็นกรดจัดรุนแรงนะครับค่า พี เอช ออกมาเป็นแบบกรดจัดรุนแรงอ่ะอย่างนี้เราต้องไปแก้อย่างไรอะไรเงี้ยคือเราจะสามารถที่จะวางแผนประเมินการตัดสินใจได้นะครับ
อืม
แล้วก็จะสามารถเลือกวิธีการเลือกของที่จะเติมลงไปในแปลงของเราเลือกปุ๋ยนั่นแหละครับก็อาจจะเป็น
ค่ะ
ปุ๋ยเคมีไหมหรือว่าอาจจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์ไหมนะครับซึ่งอันเนี้ยก็ลักษณะคล้ายๆกับสิ่งที่เกษตรกรปัจจุบันที่กำลังทำอยู่นะครับลักษณะคล้ายๆกับลักษณะที่เราเรียกว่าเป็นปุ๋ยสั่งตัดนั่นเองครับผม
อืมค่ะ จริงๆฟังแล้วก็ ไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากเกินไป หากว่าทำผิดที่ผิดทางก็อาจจะทำให้ดินเสื่อมดินเสียได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ลักษณะนี้ก็คือบางทีเนี่ยเราอาจจะคิดว่าเราเติมปุ๋ยเติมใส่ปุ๋ยเคมีเติมปุ๋ยหมักลงไปในแปลงเราเยอะๆปริมาณมากๆเรามั่นใจเราคิดเอาเองว่ามันจะได้ผลตอบสนองมาเยอะแต่ในความเป็นจริงแล้วอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นเสมอไปผมย้ำเสมอนะครับว่าในการที่ผมไปส่งเสริมเกษตรกรหรือพบกับคนทั่วไปถ้าถามเกี่ยวกับเรื่องดินเนี่ยผมจะแนะนำเบื้องต้นขั้นตอนแรกเลยนะครับก็คือต้องตรวจดินก่อนนะครับตรวจดินจะได้ทราบก่อนนะครับว่าดินในแปลงของเราเป็นอย่างไรนะครับแล้วเราก็จะได้เสริมเติมหรือเพิ่มลงไปนั่นเองครับแต่ถ้าแบบว่าเราไม่ได้ตรวจนะครับเราก็สเปะสปะไปเรื่อยเนี่ยมันก็อาจจะส่งผลในระยะยาวนะครับก็คือหนึ่งเปลืองแน่นอนครับเปลืองเงิน
อืม อืม
ยิ่งตอนนี้ปุ๋ยแพงครับทั้งปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยเคมีแพงเปลืองเสียเวลานะครับแล้วก็ผลผลิตที่ได้ก็ไม่เต็มที่นะครับซึ่งข้อเสียมันจะมีเยอะกว่าข้อดีครับเพราะฉะนั้นย้ำอีกทีนะครับว่าเราจะต้องตรวจดินก่อนปลูกพืชแทบจะทุกชนิดเป็นสิ่งที่สำคัญขาดไม่ได้ครับผม
ค่ะฟังดูแล้วในเรื่องของการตรวจดินสู่การที่เราจะวิเคราะห์เหมือนสุขภาพคนเราเลยนะคะว่า
ใช่ครับใช่
คนนี้ขาดโปรตีนไหมคนนี้ไขมันสูงไหมนะคะเพราะฉะนั้นจึงจะได้มาซึ่งสุขภาพที่ดีดินก็คงเช่นเดียวกัน อาจารย์ปองคะหากเราจะทำให้ดินดีโดยทั่วไปแล้วเราจะทำอย่างไร
การที่จะทำให้ดินดีนะครับจากที่เราตรวจวิเคราะห์ได้ผลมาแล้วนะครับเราก็จะต้องไปดูค่าวิเคราะห์ของดินที่เราออกมานะครับ ผมยกตัวอย่างเช่นนะครับในแปลงของเรานะครับสมมติว่าเราตรวจออกมาเนี่ยพบว่าอินทรีย์วัตถุต่ำมีไม่ถึงค่ามาตรฐานที่เขากำหนดไว้ซึ่งอินทรีย์วัตถุขาดเนี่ย ทางวิชาการเราก็ต้องแนะนำอยู่แล้วว่าเราจะต้องเติมปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักลงไปนะครับซึ่งปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักที่เราเติมลงไปเนี่ยมันก็จะไปช่วยในเสริมในสมบัติที่เรามองไม่เห็นอย่างที่ผมพูดในตอนต้นแล้วนะครับก็จะช่วยไปปรับสภาพนะครับในแปลงของเรานะครับปรับสภาพดินที่อยู่ในแปลงของเรานะครับให้ดินเราเนี่ยมีความชุ่มชื้นสามารถที่จะทำให้จุลินทรีย์นะครับที่เป็นประโยชน์เปลี่ยนอาหารที่อยู่ในดินเนี่ยทำงานได้เต็มที่พอลักษณะที่จุลินทรีย์ทำงานได้เต็มที่แล้วนะครับมีการเติมปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักที่ผ่านการหมักที่สมบูรณ์แล้วนะครับ ดินของเรานะครับก็จะเริ่มมีชีวิตมากขึ้นดินก็จะเริ่มมีความชุ่มชื้นพอดินเริ่มมีความชุ่มชื้นธาตุอาหารต่างๆเราอาจจะมีธาตุอาหารเดิมที่อยู่ในแปลงเราแล้วเนี่ยก็จะเริ่มสามารถที่จะดูดซึมพืชก็สามารถที่จะดูดซึมหรือดึงขึ้นไปใช้เพื่อการเจริญเติบโตต่อไปได้ลักษณะที่ผมได้พูดมาเนี่ยอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างหนึ่งนะครับในส่วนของว่าถ้าเราจะทำให้ดินดีมองไปที่อินทรีย์วัตถุที่อยู่ในดินเราควรที่จะทำยังไงนะครับคำตอบก็คือเราก็ต้องเติมปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักลงไปแต่ในส่วนอื่นในส่วนธาตุอาหารธาตุอาหารหลักของพืชที่ต้องการไนโตรเจนนะครับฟอสฟอรัสหรือโพแทสเซียมเราต้องทำยังไงแน่นอนครับ ไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมเราก็ต้องมาประเมินดูในแปลงของเราว่าแปลงของเราเนี่ยเราจะเลือกปลูกในวิธีแบบไหนนะครับถ้าเราเลือกปลูกที่อยู่ในระบบมาตรฐานอาหารปลอดภัยเราจะเลือกในวิธีแบบไหนนะครับในวิธีแบบ จี เอ พี การทำเกษตรดีที่เหมาะสมหรือเราจะเลือกทำในวิธีการปลูกแบบไม่ใช้เคมีเลยเป็นลักษณะของวิถีเกษตรอินทรีย์เราก็มาเลือกอีกนะครับถ้าเราจะใช้แบบเคมีแน่นอนครับเราก็จะต้องดูว่า ในส่วนที่เราจะเติมลงไปเนี่ยเติมไปปริมาณเท่าไหร่ที่จะเหมาะสมและพืชนำไปใช้ประโยชน์ได้ ไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมไม่จำเป็นต้องเติมไปเต็มที่หรือว่าเติมไปสูงสุดเท่าที่คำแนะนำทั่วไปที่เขามีนะครับหรือว่าตามที่พ่อค้านะครับที่จะแนะนำแต่เราอ้างอิงจากผลการตรวจวิเคราะห์ดินแล้วเอกสารงานวิชาการหรือนักวิชาการที่แนะนำเราก็จะสามารถที่จะลดต้นทุนนะครับในการปลูกระบบ จี เอ พี นะครับพูดถึงเรื่องของมีการใช้ปุ๋ยเคมีบ้างในขณะที่ในส่วนของการทำแบบอินทรีย์การเติมธาตุอาหารลงไปเนี่ยเราก็ต้องมาดูเช่นอย่างไนโตรเจนเราจะเติมไปแบบไหนไนโตรเจนเราจะเพิ่มจากปุ๋ยพืชสดได้ไหมปุ๋ยพืชสดก็มีทางเลือกหลากหลายปัจจุบันก็ไม่ว่าจะเป็นปอเทืองนะครับถั่วชนิดต่างๆตัวนี้ก็จะเป็นแหล่งไนโตรเจนธรรมชาติอยู่แล้วนะครับซึ่งตรงนี้เราก็สามารถที่จะปลูกลงไปในแปลงแล้วก็ไถกลบเพื่อทำให้ไนโตรเจนที่อยู่ในปมรากพืชตระกูลถั่วต่างๆเหล่านี้นะครับปลดปล่อยธาตุไนโตรเจนที่เป็นประโยชน์ลงมาในดินอันนี้นะครับคือเกษตรกรจะต้องทราบนะครับแล้วก็ต้องมีการฝึกปฏิบัติแล้วก็ทำบ่อยๆซ้ำๆจนเกิดความชำนาญนะครับซึ่งตรงนี้มันก็จะช่วยนะครับในเรื่องของการทำให้ดินของเราดีขึ้นมาได้
อืมค่ะ แน่นอนนะคะเรื่องของการทำซ้ำทำบ่อยๆเป็นการฝึกวิชาแล้วก็ได้ความรู้จากการสังเกตด้วยฟังแบบนี้แล้วจริงๆก็ต้องการพี่เลี้ยงนะคะทางสวพสเองก็ยินดีที่จะเป็นพี่เลี้ยงให้กับเกษตรกรในเรื่องของการดูแลดินให้ดีเมื่อดินดีทั้งอินทรียวัตถุในดินก็สมบูรณ์ธาตุอาหารก็ไม่ขาดไฉนเล่าพืชพันธุ์ที่ปลูกลงไปเนี่ยจะไม่งอกงามจะไม่สมบูรณ์ได้อย่างไรใช่ไหมคะดินดีพืชพันธุ์ก็ต้องดีด้วยอาจารย์ว่าถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับถูกต้องมากเลยครับเป็นจริงแท้แน่สุดเลยครับ
ค่ะ
หลังจากที่เราทำตามขั้นตอนอย่างที่ผมได้พูดมาทั้งหมดนะครับเมื่อดินของเราดีแล้วพืชพันธุ์ของเราที่ปลูกไปนะครับไม่ว่าจะเป็นพืชอะไรก็ตามนะครับพืชผักหรือว่าไม้ผลต่างๆที่เราปลูกไปนะครับแน่นอนครับ พืชพันธุ์เนี่ยก็จะสามารถที่จะดึงธาตุอาหารที่อยู่ในดินขึ้นไปใช้ประโยชน์ได้เราก็จะได้ผลผลิตที่เต็มที่ตามที่เราต้องการและถ้าเราเข้าสู่ระบบของเกษตรอินทรีย์นะครับเราก็จะได้พืชผลผลิตที่ปลอดภัยพอได้พืชผลผลิตที่ปลอดภัยนะครับเราก็จะได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการที่จะเป็นผู้ผลิตสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อโลกเป็นสิ่งที่ปลอดภัยผู้บริโภคบริโภคพืชผักไม้ผลอินทรีย์เข้าไปนะครับก็จะทำให้สุขภาพเราดีนะครับมันจะเป็นวัฏจักรหมุนเวียนกันต่อไป อย่างที่แบบไม่รู้จบเลยครับถ้าเราทำได้อย่างนี้แล้วก็ทำได้แบบปริมาณมากๆแล้วก็ทำเรื่อยๆทำต่อไปนะครับซึ่งผมเชื่อครับว่าแน่นอนนะครับสังคมของเราเนี่ยจะเข้าสู่สังคมของสุขภาพที่ดีนะครับผู้คนก็จะเริ่มหันมาในเรื่องของดูแลสุขภาพที่ดีซึ่งสุขภาพที่ดีก็ขึ้นอยู่กับอาหารการกินที่ดีของเรานะครับก็ย้อนกลับไปสู่จุดเริ่มต้นนะครับก็คือเรื่องของการผลิตแล้วก็ย้อนไปสู่จุดแรกก็คือเรื่องของดินนะครับมันจะเป็นลักษณะคล้ายๆอย่างที่ผมเล่าเนี่ยครับผม
ค่ะและนี่ก็คือภาพที่ชัดเจนจากวัฏจักรทุกสิ่งมีชีวิตทั้งหลายนั้นจริงๆแล้วก็มีความเกี่ยวพันทำให้ได้เห็นถึงคุณค่าของคำว่าดินเกื้อกูลต่อธรรมชาติและเชื่อว่าดินที่อุดมสมบูรณ์ก็คือดินที่ได้เลี้ยงทุกๆชีวิตในโลกนี้ด้วยนะคะค่ะคุณค่าต่างๆเหล่านี้เราได้ฟังเรื่องราวจากหมอดินอาจารย์ปองอาจารย์ภาคภูมิดาราพงศ์นักวิชาการส่งเสริมพัฒนากลุ่มงานวิชาการและสนับสนุนงานพัฒนาสำนักพัฒนาสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงองค์การมหาชนค่ะ
ในวันนี้นะครับก่อนที่เราจะปลูกพืชหรือทำการเกษตรเราได้ย้อนกลับมามองเห็นความสำคัญของดินในแปลงของเรามากน้อยเพียงใดวันนี้เราได้ตรวจดินแล้วหรือยังเพราะสิ่งที่เราทำในวันนี้ถ้าเราได้ตรวจหรือเราได้วิเคราะห์ดินของเราแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นจุดเริ่มต้นในการที่จะส่งให้เราปลูกพืชพันธุ์ดีต่อไปได้ในอนาคตนะครับผม
Hadi Podcast
Hardy Podcast ยังมีองค์ความรู้ดีๆที่พร้อมแบ่งปันและนำมาฝากกันในโอกาสต่อไปวันนี้สวัสดีค่ะ
Hadi Podcast สวพส มุ่งหมายให้ชุมชนบนพื้นที่สูง มีความอยู่ดีมีสุข ด้วยการวิจัยและพัฒนา สืบสาน รักษา ต่อยอดงานโครงการหลวง ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง